คุณเคยคิดไหมว่าเทศกาลดนตรีที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และไฟระยิบระยับอาจซ่อนบางสิ่งที่คุณไม่ควรเห็น คืนหนึ่งทุกเสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง และทุกใบหน้าที่กำลังยิ้มกลับไม่ใช่คนอีกต่อไป นี่คือเรื่องจริงของคืนที่ฉันไม่มีวันลืม และคุณอาจไม่กล้าฟังจนจบก็ได้ เสียงดนตรีกระหึ่มดังไปทั่วทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยผู้คน แสงไฟหลากสีวูบวาบราวกับดาวที่ตกลงมาใกล้พื้น กลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นเหล้าและควันบุหรี่ลอยคละคลุ้ง ผู้คนรอบตัวต่างส่งเสียงหัวเราะร้องตะโกนและเต้นไม่หยุด ฉันพยายามฝืนยิ้มให้กับเพื่อน ฮ่าฮ่า แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับกำลังเตือนบางสิ่ง ความรู้สึกประหลาดคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ในความมืดด้านหลังเวที ฉันหันไปมอง ไม่มีใคร เพียงแสงไฟจากเสาที่ส่องให้เห็นเงายาวเหยียดบนพื้นดิน แต่เงานั้นไม่เหมือนของคนทั่วไป มันเคลื่อนไหวสวนทางกับทิศทางร่างกาย เสียงกลองดังตุ้ม ตุ้ม ผู้คนส่งเสียงเชียร์ดังสนั่น แต่ท่ามกลางความคึกคักฉันกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หู เสียงนั้นเรียกชื่อฉันชัดเจน ขนทั้งร่างลุกซู่ ฉันเบียดฝูงชนเพื่อออกห่างจากเวที แสงไฟกระพริบทำให้ใบหน้าของผู้คนบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงลึกเข้าไปในวงที่แออัด ทันใดนั้นฉันสะดุดเข้ากับใครบางคน ใบหน้าเขาเลอะเปื้อนรอยยิ้มที่ยืดยาวเกินธรรมชาติ ดวงตาเบิกโพลงไม่กระพริบ เขาโน้มตัวลงมาใกล้และพูดว่า คืนนี้ เธอออกไปไม่ได้แล้ว เสียงรอบข้างเงียบลงทันตา เพลงที่ดังอยู่กลับหยุดลงเหมือนถูกตัดขาด ทุกคนหันหน้ามาทางฉันพร้อมรอยยิ้มแข็งทื่อ แสงไฟสาดลงบนเวทีเห็นเพียงไมโครโฟนที่ล้มอยู่กลางพื้น หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความรู้สึกเหมือนถูกกักขังในโลกที่ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป หัวใจฉันเต้นรัว แรงเหมือนค้อนทุบในอก ความเงียบที่ถาโถมเข้ามานั้นไม่ใช่เงียบปกติ มันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจไปพร้อมกัน รอบตัวฉัน มีแต่ใบหน้าคน แต่ทุกใบหน้ากลับเหมือนกันหมด รอยยิ้มเดียวกัน สายตาเดียวกัน แข็งทื่อเหมือนถูกหล่อด้วยแม่พิมพ์เดียวกัน ฉันหันไปมองเพื่อนที่มาด้วย แต่เธอก็หันหน้าช้าๆมาหา ใบหน้าของเธอเปลี่ยน ไม่ใช่เพื่อนที่ฉันรู้จักอีกต่อไป ริมฝีปากเธอยืดออกเป็นรอยยิ้มกว้าง ตาเธอเบิกโตจนเห็นเส้นเลือดขาวขุ่น เสียงในลำคอเธอดังแหบพร่า เธอต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตลอดไป ฉันก้าวถอย แต่ฝูงชนกลับเบียดเข้ามาใกล้ กลิ่นเน่าโชยมาในอากาศ ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อไม่ใช่กลิ่นเหล้า แต่เป็นกลิ่นเนื้อเน่า กลิ่นที่ทำให้ฉันเกือบอาเจียนออกมา ฉันพยายามผลักผู้คนออกไป แต่เนื้อตัวพวกเขาเย็นเฉียบ เหมือนจับน้ำแข็งที่มีชีพจร พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงแต่ส่งรอยยิ้ม และจ้องฉัน ฉันหันหลังแล้ววิ่ง แสงไฟเวทีสาดส่องไปทั่ว แต่ทุกทางที่ฉันวิ่ง กลับวนกลับมาที่เดิม ไมโครโฟนที่ล้มอยู่ตรงพื้น ยังคงอยู่ตรงนั้น ฉันหอบหายใจ เหงื่อไหลชุ่มทั่วหลัง หัวใจสั่นแรงจนแทบทะลุออกมา แต่รอบกายฉันทุกอย่างเงียบงัน แม้แต่ลมก็หยุดพัด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่จากรอบข้าง แต่ดังจากข้างในศีรษะฉัน เสียงทุ้มต่ำ หนักหน่วง เธอเลือกแล้วที่มาที่นี่ ไม่มีทางออกอีกต่อไป ฉันกรีดร้อง แต่เสียงของฉันไม่ดังออกมา ปากอ้าสุดแรง กลับมีเพียงลมหายใจขาดห้วง ฉันทรุดลงคุกเข่า มือสั่นเทา และนั่นเองที่ฉันเห็น เงาของฉันบนพื้นหญ้า เงาที่ไม่เหมือนร่างฉัน มันสูงกว่า ผอมยาว หัวบิดเอียง แขนยืดออกจนปลายนิ้วลากไปกับพื้น ฉันขยับ เงาไม่ขยับตาม มันยืนจ้องฉัน แม้ไม่มีหน้า แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามันยิ้ม จู่ๆแสงไฟเวทีกลับสว่างวาบ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเครื่องสายประสานก้องกังวาน แต่ไม่ใช่เสียงดนตรีที่คึกคักอีกแล้ว มันกลายเป็นเสียงครวญโหย เหมือนบรรเลงงานศพ ผู้คนรอบตัวเริ่มขยับ พร้อมกัน ทุกคนยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่าราวกับเชิดหุ่นไร้ชีวิต สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ฉัน ฉันก้าวถอย สะดุดล้มลงกับพื้น มือคว้าเจอเศษแก้วแตก ฉันคว้ามันขึ้นมา พยายามป้องกันตัวเอง แต่ไม่มีใครพุ่งเข้ามา พวกเขาเพียงยืน มอง และรอยยิ้มที่ไม่ขยับก็ยังอยู่ ความเงียบหนักอึ้งกลับมาอีกครั้ง ก่อนเสียงเดียวจะดังขึ้น เสียงผู้ชาย เหมือนนักร้องนำบนเวที ทุกคนปรบมือให้เธอ เสียงปรบมือดังก้อง พร้อมกัน แรง ดังจนหูฉันอื้อ หัวใจฉันแทบแตกสลาย ฉันวิ่งสุดแรงไปทางขอบลาน ไม่มีแสงไฟ มีเพียงความมืดดำที่รออยู่ แต่ดีกว่าการยืนอยู่ตรงนี้ ฉันพุ่งเข้าไปในความมืด กิ่งไม้เกี่ยวหน้าเกี่ยวแขน พื้นเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ฉันไม่หยุด เสียงปรบมือยังตามมา ดังไม่หยุด ราวกับไล่ตามฉัน ฉันสะดุดล้มลงอีกครั้ง คราวนี้แรงจนหน้ากระแทกดิน เลือดไหลจากจมูก แต่ฉันยันตัวขึ้นมา หอบหายใจราวกับจะขาด แล้วฉันเห็น แสงสว่างหนึ่ง เหล็ก ฮ่าฮ่า เหมือนตะเกียงเก่าในป่า มันกระพริบเชิญชวน ฉันเดินเข้าไปหา แต่เมื่อเข้าใกล้ ฉันถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ตะเกียง มันคือโทรศัพท์มือถือของใครบางคน หน้าจอสว่างจ้า ฉันคว้ามันขึ้นมาหวังจะโทรหาคนช่วย แต่จอปรากฏเพียงข้อความเดียว เธอไม่ควรมา ข้อความเปลี่ยนไปเอง เธอไม่ใช่แขก แล้วหน้าจอก็ดับ เหลือเพียงภาพสะท้อนใบหน้าฉัน ที่กำลังซีดเผือด และด้านหลัง ฉันเห็นเงาหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ ฉันหันขวับ ในความมืด ร่างสูงใหญ่ยืนตระหง่าน ไม่มีหน้า ไม่มีตา มีเพียงปากยาวฉีกกว้างจนถึงหู มันส่งเสียงหัวเราะต่ำ ฮ่าฮ่า เหมือนก้องมาจากใต้ดิน ฉันก้าวถอย มือถือร่วงลงพื้น เสียงปรบมือยังไม่หยุด มันดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จนกระทั่งทุกอย่างรอบกายฉัน มืดสนิท ไม่มีดนตรี ไม่มีผู้คน เหลือเพียงเสียงปรบมือไม่รู้จบ และเสียงหัวใจของฉันที่เต้นรัว เหมือนกำลังจะแตกออก เสียงปรบมือยังดังก้องในหู แม้รอบตัวฉันจะมีเพียงความมืด ฉันยกมือปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เหมือนดังมาจากข้างในหัว ร่างฉันสั่นสะท้าน ลมหายใจติดขัด หัวใจเหมือนจะระเบิดออกมา ฉันพยายามก้าวเดิน แต่ขากลับหนักเหมือนมีโซ่พันไว้ ทุกย่างก้าวช้า ช้าเหลือเกิน ในความมืดฉันมองไม่เห็นทาง แต่มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า มันสูงใหญ่ ผอมยาว แขนห้อยลากกับพื้น หัวเอียงเหมือนหักครึ่ง ฉันหยุดทันที ร่างนั้นไม่ขยับ แต่ฉันรู้ว่ามันกำลังมอง แม้มันจะไม่มีตา ความหนาวเย็นซึมเข้ามาในผิว เหมือนอากาศรอบกายถูกดูดออกไปหมด ฉันกลืนน้ำลายยากเย็น ขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อย ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น กรีดร้องแหลมสูงจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงคนร้องเพลง ไม่ใช่เสียงคนเจ็บปวด แต่เป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปในกระดูก ทำให้หัวฉันแทบแตกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า ฉันทรุดลงกับพื้น เอามือกุมหัวแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงนั้นก็หยุดลง เหลือเพียงความเงียบอันหนาแน่น ฉันเงยหน้าขึ้น ร่างสูงใหญ่นั้นหายไป เหลือเพียงเงาที่ทอดยาวบนพื้น เงานั้นขยับช้า ฮ่าฮ่า เลื้อยไปมาเหมือนงู และมันกำลังเลื้อยเข้ามาหาฉัน ฉันกรีดร้องสุดเสียง รีบลุกขึ้นแล้ววิ่ง ครั้งนี้ขาก้าวได้เร็วขึ้น แต่เสียงปรบมือกลับดังตามมา ดังทุกครั้งที่เท้าฉันกระแทกพื้น ฉันวิ่ง ไม่หันกลับไปมอง ผ่านต้นไม้ผ่านความมืด แต่แล้วสายตาก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น ตรงหน้ามีเวทีตั้งอยู่กลางทุ่ง เวทีเดียวกับที่ฉันหนีออกมา ไฟสาดส่อง เสียงดนตรีเริ่มบรรเลง ผู้คนยืนเรียงรายรอยยิ้มแข็งทื่อ ทุกอย่างวนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ฉันหอบหายใจจนแทบขาดใจ นี่มันฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ฉันกัดฟันแล้ววิ่งฝ่าฝูงชนไปอีกทาง แต่ยิ่งวิ่งยิ่งกลับมาที่เดิม เหมือนติดอยู่ในวงกตที่มองไม่เห็นกำแพง ฉันล้มลงอีกครั้ง ครั้งนี้ร่างสั่นเทาเหมือนหมดเรี่ยวแรง เสียงดนตรีดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงเครื่องสายหม่นเศร้า กลองทุบดังเหมือนเสียงหัวใจของสัตว์ใหญ่ บนเวทีมีนักร้องยืนอยู่ ร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผิวซีดราวกับไร้เลือด แต่ปากยืดออกยาว รอยยิ้มไม่สิ้นสุด เขาเอื้อมมือมาทางฉัน นิ้วเรียวยาวเหมือนกรงเล็บ เสียงพูดต่ำกังวานก้อง ยินดีต้อนรับ เธอคือนักแสดงของเราแล้ว ฉันส่ายหัว น้ำตาไหลไม่หยุด พยายามถอยห่าง แต่ขากลับไม่ขยับอีก ผู้คนรอบเวทีเริ่มปรบมือ ทุกจังหวะก้องสะท้อน แรงขึ้น แรงขึ้น เหมือนจะผลักฉันขึ้นไปบนเวที ร่างฉันถูกดึง เหมือนมีกำลังบางอย่างลากขึ้นไป ฉันดิ้นรนสุดชีวิต แต่ไร้ประโยชน์ ฉันถูกโยนขึ้นบนเวที แสงไฟจ้าสาดเข้าหน้า ฉันยกมือบังแสง แต่เสียงกรีดร้องจากผู้ชมดังลั่น ทุกคนปรบมือรอยยิ้มแข็งค้าง นักร้องเดินมาหาฉัน เขายื่นไมโครโฟนที่เคยล้มอยู่ให้ เสียงเขาดังก้อง ร้องออกมา นี่คือบทเพลงของเธอ ฉันส่ายหัวสุดแรง ปฏิเสธ แต่ไมโครโฟนถูกยัดเข้ามือฉัน ทันใดนั้นเสียงจากไมโครโฟนดังออกมาเอง ไม่ใช่เสียงฉัน แต่เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน เสียงที่สะท้อนความเจ็บปวดของวิญญาณนับร้อย ฉันปล่อยไมโครโฟนตก เสียงหยุดลงทันที ทุกคนเงียบ เงียบจนหัวใจฉันสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม แล้วพวกเขาก็พูดพร้อมกัน เสียงประสานแหลมต่ำ เธอคือของเรา พื้นเวทีเริ่มสั่น แผ่นไม้แตกออก มีมือสีดำยื่นขึ้นมาจับข้อเท้าฉัน มือมากมาย เย็นเยียบ ดึงฉันลงไป ฉันกรีดร้อง คว้าทุกอย่างไว้ แต่ไม่มีสิ่งใดจับได้ ร่างถูกลากลงไปใต้เวที ความมืดปกคลุม กลิ่นเหม็นอับเหมือนหลุมศพ ฉันดิ้น เล็บข่วนพื้น เสียงหัวเราะดังสะท้อนรอบตัว ไม่รู้ว่ามาจากใคร หรือจากทุกคนพร้อมกัน ในความมืดนั้น ฉันเห็นแสงริบหรี่ แสงไฟนับพันดวง แต่ไม่ใช่ดวงไฟ มันคือดวงตา ตานับไม่ถ้วน จ้องมองฉัน พร้อมรอยยิ้มกว้างที่ล้อมรอบ ฉันกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงถูกกลืนหาย ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยได้ เสียงเดียวที่เหลืออยู่ คือเสียงปรบมือ ที่ดังก้องในความว่างเปล่า ไม่สิ้นสุด และในวินาทีนั้น ฉันรู้แล้วว่า ฉันติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ความมืดใต้เวทีโอบล้อมฉัน ฉันยังดิ้นรน เล็บฉีกขาด เลือดไหลออกจากปลายนิ้ว แต่ก็ไม่อาจหยุดมือสีดำที่ดึงร่างฉันลงลึกไปเรื่อย ฮ่าฮ่ากลิ่นเหม็นอับราวกับซากศพเก่า แทรกเข้าจมูกจนหายใจแทบไม่ออก เสียงปรบมือข้างบนยังดัง แต่ที่นี่กลับมีเสียงอีกอย่าง เสียงกระซิบซ้อนทับกันนับไม่ถ้วน อยู่กับเรา อยู่ตรงนี้ ไม่มีทางออก ฉันกัดฟัน พยายามไม่ฟัง แต่เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว ดังกว่าเสียงหัวใจที่เต้นแรง ร่างฉันถูกลากลงสู่ช่องว่างแคบ ฮ่าฮ่าแสงรอบตัวน้อยลง จนในที่สุดก็ไม่มีแสงเหลือ มีเพียงตานับร้อยดวงที่ลอยอยู่รอบตัว ดวงตาสีซีดขุ่น ไม่มีเปลือกตา ไม่มีการกระพริบ ทุกคู่จ้องมาที่ฉันอย่างไม่วางตา ขนทั้งตัวลุกซู่ ฉันหายใจหอบถี่ ความกลัวกัดกินจนแทบหมดแรง ทันใดนั้น มือหนึ่งผลักฉันจากด้านหลัง ฉันร่วงลงสู่พื้นแข็งกระแทกดังโครม เจ็บจนแทบขยับไม่ได้ ฉันเงยหน้าขึ้น สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าทำให้แทบหยุดหายใจ ห้องกว้างใต้ดิน เต็มไปด้วยเก้าอี้ไม้ผุพังเรียงราย แต่ละเก้าอี้มีร่างนั่งอยู่ ร่างที่แห้งกรัง บางร่างไม่มีผิวหนัง บางร่างมีเพียงโครงกระดูก แต่ทุกหัวหันมาทางฉันพร้อมรอยยิ้ม พวกเขานั่งเรียงเหมือนผู้ชมคอนเสิร์ต ตาว้าวว่าง ปากฉีกยาว ทุกคนปรบมือช้า ฮ่าฮ่า เสียงดังสะท้อนกำแพงหินรอบห้อง ฉันถอยกรูด หัวใจสั่นไหว แต่ข้างหลังกลับมีร่างหนึ่งสูงใหญ่ยืนขวาง เงามืดบดบังจนฉันไม่มีทางหนี ร่างนั้นยื่นมือยาวเหยียดมาจับไหล่ แรงกดมหาศาลทำให้ฉันแทบทรุด เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น เหมือนมาจากท้องดินลึก การแสดงเพิ่งเริ่มต้น ฉันถูกผลักไปกลางห้อง ไมโครโฟนเก่าๆปรากฏตรงหน้า สนิมเกาะเต็มไปหมด สายไฟขาดรุงรัง แต่เมื่อมันตกลงในมือฉัน ไฟบนเพดานกลับสว่างขึ้นทันที เสียงดนตรีดังขึ้น ไม่ใช่เครื่องดนตรีจริง แต่เป็นเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณ ประสานกันเป็นทำนองบิดเบี้ยว ผู้ชมใต้ดินทั้งหมดเริ่มปรบมือ ชา ฮ่าฮ่า พร้อมกัน รอยยิ้มแข็งค้างไม่เปลี่ยน ฉันส่ายหัว กรีดร้องออกมา ปล่อยฉันไป แต่เสียงที่ออกไปจากไมโครโฟน ไม่ใช่เสียงฉัน มันเป็นเสียงกรีดร้องของคนอื่น เสียงเด็ก เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชาย เสียงซ้อนทับกันนับไม่ถ้วน ทุกคนในห้องยิ้มกว้างขึ้น ปรบมือแรงขึ้น ร่างฉันสั่นสะท้าน มือไม้หมดแรง ไมโครโฟนร่วงลงพื้น ทันใดนั้นพื้นห้องสั่นไหว รอยแตกแผ่ขยายไปทั่ว จากรอยแตกมีแขนสีดำยื่นขึ้นมา มากมาย พันรอบขาและเอวฉัน ดึงร่างฉันให้ติดกับพื้น ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นก็ถูกดนตรีกลืนไป ไม่มีใครได้ยิน จากความมืดใต้พื้น ดวงตานับพันดวงลอยขึ้นมา รวมกันเป็นร่างสูงใหญ่ ไม่มีหน้า ไม่มีรูปร่างแน่นอน เป็นเพียงก้อนเงาที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา มันยื่นแขนยาวโอบรอบเวทีใต้ดิน แล้วเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ก้องเหมือนสั่นสะเทือนทั้งโลก เธอคือศูนย์กลางการแสดงใหม่ ร่างฉันถูกยกขึ้นสูง ลอยกลางห้อง ผู้ชมปรบมือพร้อมกัน เสียงดังจนแก้วหูแทบแตก ฉันพยายามดิ้น พยายามร้อง แต่เสียงทุกอย่างกลับกลายเป็นทำนองดนตรี ทำนองบิดเบี้ยว ทำนองที่ฉันไม่อาจควบคุมได้ ภาพตรงหน้าสลายไป กลายเป็นเวทีใหญ่กลางทุ่งอีกครั้ง ไฟหลากสีสาดส่อง ผู้คนเต้นรำ แต่ทุกใบหน้ายังเป็นรอยยิ้มแข็งทื่อ ฉันยืนอยู่บนเวที ไมโครโฟนอยู่ในมือ เสียงดนตรีดังขึ้นอย่างสมบูรณ์ ฝูงชนโห่ร้องปรบมือ ฉันร้องออกมา แต่ไม่ใช่เสียงของฉัน เป็นเสียงประสานโหยหวนของวิญญาณทั้งหมดที่ติดอยู่ที่นี่ น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันรู้แล้วว่าหนีไม่ได้ ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเวทีนี้ กลายเป็นนักร้องที่ไม่มีวันหยุดแสดง ฝูงชนไม่ใช่คน แต่คือร่างที่ตายแล้ว ถูกกักขังไว้ และฉันกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น แสงไฟรอบเวทีค่อยๆมืดลง เหลือเพียงสปอตไลท์ส่องฉัน เสียงปรบมือยังคงดังต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด คืนนี้ เทศกาลดนตรีนี้ ได้กลืนฉันไปแล้ว ตัวโน้ตเพลงหลายตัวตอนจบคืนที่ไฟมอดลง เสียงปรบมือยังดัง แต่ค่อยๆแผ่วเบาลง เหมือนคลื่นที่ซัดแล้วถอยกลับสู่ทะเล ฉันยืนอยู่บนเวที น้ำตาไหล ไมโครโฟนยังอยู่ในมือ ร่างกายอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว แต่แล้ว ฉันสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ตรงมุมเวที มีตะเกียงเก่าๆส่องแสงริบหรี่ ต่างจากแสงไฟอื่น มันไม่กระพริบไม่บิดเบี้ยว แต่มั่นคง อบอุ่น หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนได้ยินเสียงกระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่า กลับบ้าน ฉันหันไปมองฝูงชน ทุกใบหน้ายังคงรอยยิ้มแข็งทื่อ แต่ดวงตาพวกเขา สั่นไหว เหมือนกำลังรอใครสักคนปลดปล่อย ฉันยกไมโครโฟนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่กรีดร้อง ไม่ตะโกน ฉันเพียงหลับตา แล้วเปล่งเสียงเรียบง่ายออกมา เสียงเพลงเงียบสงัด แต่กลับก้องกังวาน เป็นทำนองที่ฉันจำได้ บทเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้ฟัง ทำนองอ่อนโยน อบอุ่น ไม่ใช่เสียงโหยหวนอีกต่อไป ผู้ชมค่อยๆหยุดปรบมือ รอยยิ้มแข็งทื่อเลือนหาย ทีละคน ทีละใบหน้า กลายเป็นน้ำตาที่รินไหล พวกเขาหลับตา เหมือนกำลังปล่อยวาง ทีละร่าง ทีละวิญญาณ สลายไปกับอากาศดั่งควัน เวทีสั่นสะเทือนอีกครั้ง ไฟรอบตัวดับลงหมด เหลือเพียงแสงตะเกียงที่มุมเวที ฉันก้าวลงจากเวที เดินตรงไปหามัน ทุกย่างก้าวเบา ราวกับโลกทั้งใบปล่อยฉันไป เมื่อมือสัมผัสตะเกียง ไฟสว่างวาบ ความมืดหายไป เสียงปรบมือเงียบสนิท ฉันลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าว่างเปล่า ไม่มีเวที ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีฝูงชน เพียงสายลมยามเช้า แสงแดดแรกของวันใหม่ และความเงียบสงบที่แท้จริง ฉันทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจยังเต้นแรง แต่ครั้งนี้เป็นเพราะความโล่งใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ยังชัดเจนในความทรงจำ เสียงปรบมือ รอยยิ้มแข็งทื่อ มือสีดำที่ดึงร่างฉันลงไป ทั้งหมดนั้นจะตามหลอกหลอนตลอดไป แต่ฉันรู้แล้วว่าฉันยังมีชีวิต และมีโอกาสที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ฉันลุกขึ้น หันหลังให้ทุ่งกว้างที่ว่างเปล่า ก้าวเดินกลับบ้าน ด้วยคำสัญญาในใจเพียงหนึ่งเดียว ตัวโน้ตเพลงหลายตัวจบ ไฟมอดลงแล้ว แต่เสียงปรบมือยังคงอยู่ในความทรงจำ ตัวโน้ตเพลงหลายตัว